มะ ดูค่ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือเลยอะ เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆบ้าน นี่ เราจะพาเดินไปซื้อกับข้าว ดู ถุงมือไปไหนไม่รู้ ถุงมือหายไปไหนเนาะทีนี้ ดูค่ะ ขาวจูนพูน อู้เย็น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  เดี๋ยวก็จะได้ปั้นเป็นลูกสโนว์ละ หิมะละ ดูค่ะ สวยงามมาก ดู มาเด้อ มาเล่นหิมะ ใครจะมาเล่นหิมะ มาเด้อ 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 โอ้โห สวยงามมาก ดูมือ ดูมือ เก็บภาพบรรยากาศ ดูค่ะ สวย เดี๋ยวจะไปหาน้ำหวานมาใส่เนาะ กินกับน้ำหวานคือสิแซ่บเนาะ ก็จะเดิน โอ้ น้ำ นี่แหละ หน้าหิมะนี่แบบเป็นอะไรที่ลำบากมาก แต่โชคดีที่ว่าที่ทำงานอยู่ใกล้บ้าน หิมะแรกของปีนะเนี่ย โอ้ เงือดหลาย เงือดหลายพี่น้อง ใส่ถุงมือกันหนาว ใส่ถุงมือกันได้เย็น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  ใส่ถุงมือก่อน ดูค่ะ ดู เย็นขนาดไหน ตอนนี้สนามกลายเป็นแบบไม่มีอันนี้แล้ว ใส่ใส่ไม่ได้แล้วเย็น ใส่ไม่ได้จริงๆอ่ะ มันไม่มันไม่มีความรู้สึกเลยมันใส่ ไม่เพราะว่าเขาจะมาเล่นหิมะ เอาไปซื้อก่อน เขาเรียกว่าไปซื้อเลยเดี๋ยวถ้ามันเยอะเราเอามากอง ทำเป็นลูกสนี่ไง ทำเป็นลูก ไอ้นี่ไอ้นี่ให้หน่อยนี่ให้มันนี่ ให้หน่อยนะ ซานตาคลอส เหมือนกับออกกำลังกายเลย <laughs> โอ้ มัวมองไม่เห็น ดูค่ะพี่น้องมัวมองไม่เห็นเลย สวัสดีค่ะ เย็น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  เดินเดินเดินไปนิด เดินไปด้วยกัน จะไปซื้อกับข้าว สวัสดีค่ะพี่น้องบรรยากาศ นี่ค่ะบรรยากาศในบ้าน โน่นไปหาดูต้นไม้แบบงามๆสวยๆเนาะ ค่ะ หิมะ หิมะแบบ แต่มันก็สวยนะ ไม่ได้เดินไปไกลหรอกเดินแถวนี้แหละ เดี๋ยวรอไปซื้อกับข้าว ว่าจะเดินไปทะเล ไม่พาเดินหรอกมันหนาว อยู่แถวนี้แหละ ดูแค่นี้ก็ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูอันนี้ พาไปซื้อกับข้าว เดี๋ยวพาไปดูมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์ ไปดูมอเตอร์เวย์ ว่า เขากวาดถนนแบบไหน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขากวาดถนนแบบไหน เดี๋ยวจะพาเดินดู มันเริ่มสะอาดแล้วตอนนี้ ตกตกมาตอนนี้ประมาณอ่า กี่ชั่วโมงได้แล้ว สองสามชั่วโมงได้แล้ว ดูค่ะในต้นไม้แบบสวยมาก หลายๆคนที่อยากเห็นหิมะเนาะ หลายๆคนที่ไม่อยากเห็นหิมะเนาะมันก็แล้วแต่เนาะ มีเสียงหรือเปล่าเนี่ย ดับเสียงไปแล้วเหรอ ดูค่ะ คนเขาก็เดินกันไปซื้อกับข้าวกัน นี่แหละค่ะชีวิตการเป็นอยู่ของอยู่ต่างแดนเนาะหนาวขนาดไหนก็ต้องไป แต่เราก็เตรียมพร้อมค่ะเสื้อผ้าเรามีไม่หนาวค่ะมี นี่ค่ะนี่ถุงมือถุงมือ นี่ถุงมือกัน หิมะเนาะเหมือนกับแบบกันน้ำเสื้อที่ใส่ก็เป็นเสื้อกันน้ำ รองเท้าก็รองเท้าบูทเหมือนบ้านเรานี่แหละ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบกันหิมะอย่างดีเนาะ ใส่ถุงมืออีกก่อน ดู เดินไปไหนก็มีแต่น้ำแข็ง ไปหาน้ำไอ้นี่เขาเรียกกันนะ ไปหาน้ำแข็งมาใส่นะ อันนี้คือผลไม้ที่มันหล่นลงมาจากต้น อืม ดูค่ะ กลับบ้านกันผู้คนก็กลับบ้านกันเนาะ ดูค่ะ ขาวเหมือนปุยฝ้าย ขาวแบบขาวงามงามดูค่ะ มันไม่ใช่เมฆคะนิงอันนี้มันเกินเมฆคะนิงเพราะมันเป็นหิมะไง นี่ ทุกคนเขาก็จะเอาไอ้ ถ้ามันเป็นในนั่นน่ะ เหมือนกับแบบเขาเรียกอะไรนะ บางคนเขาก็จะพาครอบครัวเขาไปเล่นแบบเหมือนสไลเดอร์ลงมาเนาะ มันจะมีอยู่ตรง ตรงนู้นตรง หิมะเข้าตา เนี่ยตอนอันนี้เขากวาดแล้วเห็นไหม ขนาดเขากวาดแล้วมันก็ลงมา กวาดแล้วก็ เดินเที่ยวหิมะ ดูค่ะชีวิตคนที่นี่เขาก็จะประมาณนี้ เสื้อผ้าที่นี่เขามีพร้อมเตรียมพร้อมไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ นี่ ทุกคนมี ดูค่ะ ความสวยงาม ดูค่ะ สีเหลืองแล้วก็มาตัดกับขาวสวย ดูค่ะ เอา กระเป๋าร่วง นี่ค่ะ สวยงาม สวยงาม อันนี้เป็นของอ่า อีกบริษัทหนึ่งเนาะ เป็นบ้านจัดสรร เดินกัน เดินดู เดินดู จะไปซื้อกับข้าว ดูค่ะลม ลมมา โอ้ย หนาว <laughs> เอาใหญ่ ปูเย็นเย็น ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา มีแต่หิมะ เต็มขาวโจกโพกเลย ก็เลยพาย่างออกกำลังกายจักหน่อย จั่งสิไปซื้อกับ พาย่าง พาย่าง เบิ่งแหน่ แต่ละบ้านแต่ละเมืองก็ได้ โอ้ย หิมะแรก พามาย่าง อย่าบอกว่าล้มหรือหัวฟาดเด้ รองเท้าก็ใส่รองเท้าบูทอย่างดี บูทแล้วมันก็สิกันอยู่บ่เนาะ คันมัน คันมันบ่ติดลบ เบิ่งจักรยานปู่ ปู่เบิ่งจักรยาน เจ้ามาขี่จักรยานได้ไหม คือเป็นสี อ้า ต้นไม้นี่คืองามแท้ ดอกหญ้านี่แหม มันโดนหิมะแหม อ้า งามแท้งามว่า อืม อืม ถ่ายรูปก่อนคืองามแท้ บ่ได้เฮ็ดหยังนะไปหาถ่ายรูป ดิคอล นี่ค่ะ จักรยาน หนาวก็ต้องปั่น พาลูกไปรับเด็ก ไปรับขี่เนาะ ชีวิตหนาวเท่าไหร่ก็ต้องปั่น โอ้ย เย็นเย็นเย็น ย่างออกกำลังกายสัก สักหน่อยกัน พาเดินชม พาเดินชม มองบ่เห็นหงส์ละปุย จักหมวกจักหยังบัดนี้เต็มไปเบิดเลยเนี่ยนะ สิ โอเค ไปแล้ว เจอกัน